อ๋อ ครับ สวัสดีครับผม เอา ก็เราเอาข้าวไปเท เอาข้าวไปตาก แล้วก็เอารถมาจอด โอ้ โล่งเลย โปรเฟียเขาเอามาฝั่งนี้ โปรเฟียเขาเอามาจอดฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวให้ 10 ล้อจอดกันสามคันเลยนะ หกล้อรถไถก็จอดฝั่งนู้น โปรเฟ ส่วนเจ้าสามใบปัด เจ้าสามใบปัดเขามาเอาไปแล้ว เจ้าสามใบปัดเขามาเอาไปแล้ว ทีนี้เราก็ไม่มีรถเฮียบรถเครนเนาะ ไม่มีรถเฮียบรถเครนใช้แล้ว ออกไปคันหนึ่งที่โล่งเลย คันนี้เขาทำเข้าเกียร์ได้ เข้าเกียร์ได้แล้ว โอ้ นั่นก็เอาแต่ขี้มาทิ้ง เอาแต่ขี้มาทิ้งให้เขาเลย โอ้ <laughs> ทอทงฮานามิ ฮะ อ๋อ ดินมันแข็งแล้ว แต่ถ้าหน้าฝนนะต้องถอยไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวออกไม่ได้
อ้าว ที่เขาอ๋อ ใส่ตรงนี้หมด และเขามีที่กลับรถด้วย
โอ้ย คนขับรถดำมาก่อนเขารู้เนาะ ตรงไหนพอเลี้ยว ตรงไหนไม่พอเลี้ยว อันนี้ก็บงน็อตอย่างเดียวบ่วันนี้ ทำงานคนเดียวอีกแล้วเนาะ จิบจิบ จิบจิบ แล้วตอนเย็นมาได้จิบไหมล่ะ
หัวนั้นเป๊ก
<laughs> ได้เป๊กไหม ตอนเย็นมาได้เป๊กไหม ได้ใช่ไหม อันนั้นบงอะไร
น็อตเทอร์โบ
น็อตเทอร์โบ
ครับ จะแกะเทอร์โบ จากถอดท่อออก ถอดไม่ได้
ก็เลยเอางั้นเลย โอ้ ช่างเก่งออกเดินทางไปทำอะไร ไปทำรถตู้ต่อบ่ ช่างเก่งออกเดินทางไป บอกว่าไปกระสังครับ ก็ทางนี้ก็เก็บงานเรียบร้อยแล้ว อันไหนที่มันไม่ดีก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินทางไปกระสัง ไปทำรถที่กระสังแล้วก็โกโฮมแล้ว อู่ปิดมาหลายวันแล้ว ใส่แว่นไหม ไม่ใส่แว่น
เอ๊ะ อะไรวะ
นี่ มือสั่นเนาะ ถ้ามือนิ่งมันเคยจะเป็นอย่างนั้นบ่ นี่เขาว่ามือสั่น
หลอกให้เราโฟกัสเยอะ
<laughs> ใส่หน้ากากแหละ แปลงร่าง แปลงร่างเป็นไอรอนแมนแล้ว เดี๋ยวผมมาอยู่นี่สักพักหนึ่ง เดี๋ยวผมก็ไปตากข้าวไปพลิกข้าวแล้วครับ อันนี้ก็มาอยู่กับเรา มาคุยกับเรากัน
หนูไม่อยู่ หนูไม่อยู่
เถ้าแก่เขาก็ไปหน้าบ้าน เที่ยงแล้ว กินข้าวก่อนไหม หรือเอาน็อตให้ออกก่อน
อ๋อ
ฮะ
ครับ
เอาน็อตให้ออกก่อนเนอะ
สงสัย
<laughs>
โอ้ย น็อตใหญ่ไปอีก
เออ อะไร เอาน็อตใหญ่ปะ
เอาน็อตเล็ก
น็อตเล็ก แล้วนนท์เข้างานคาราบาว เข้าไปเข้างานคาราบาว แล้วคันนั้นก็ออกคืน
ตอนนี้ยัง
ฮะ ยัง ตอนนี้เขายังไม่เข้าบ่
คนเข้าก่อน
อ๋อ คน
ตะแพงก่อน
อ๋อ ตะแพงเกี่ยววันนี้
ครับ
เกี่ยวรถใหญ่รถน้อย
รถน้อย
ข้าวปีนี้หมดไว เดือนสิ้นเดือนนี้ก็เกือบหมดแล้ว ข้าว พอข้าวมันสุกเร็วครับปีนี้ สิ้นเดือนมา ไอ้สิ้นเดือนตุลามานี่ ข้าวออกรวงเหลืองเต็มทุ่งเลย สุกเร็วมากข้าวปีนี้ บางคนก็ อย่างผมนี่ เห็นรถเกี่ยวเข้าไปใกล้แล้วก็เลยเกี่ยวไปเลย ก็มันก็ยังไม่สุกเท่าไหร่ดอก ก็ยังเขียวอยู่แต่ก็เอาลองดูสิ เขาบอกว่าอะไรมะเม็ดไอเวลาสีออกมามันจะเม็ดมันจะดีเนาะเม็ดข้าวสารเนาะลองดูสิเราเกิดมาจนขนาดนี้แล้วอย่าให้ใครโกหกเราได้ แล้วก็ให้มันรู้ให้หมด มันจะจริงเหมือนเขาว่าไหมถ้าจริงเหมือนเขาว่าเราก็ปีหน้าเราก็เอาอีก <laughs> แต่ถ้ามันไม่จริงเราก็ปีหน้าเราก็ไม่ต้องเอาเราก็ไว้ให้มันสุกก่อน ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่
ยัง
ยัง เอาอีกเอาอีก สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ก็มาอยู่เป็นเพื่อนเหลาสักพักนะครับ